ราคาที่จับต้องได้นั้นต่างกับราคาเปรียบเทียบ ราคาเปรียบเทียบคือราคาที่ต่ำกว่าราคาอื่นๆ Atomy ขายสินค้าในราคาที่ไม่มีใครเทียบได้ Atomy ขายสินค้าคุณภาพดีมีระดับในราคาย่อมเยาที่ไม่มีใครเทียบได้ นี่คือกลยุทธ์ของบริษัทเรานะครับ นี่คือสิ่งที่เราเรียกว่า absolute quality absolute price สินค้าคุณภาพดีมีระดับไม่ใช่สินค้าที่ดีกว่าแบรนด์อื่น แต่ไม่มีอะไรที่ดีไปกว่านี้อีกแล้ว เราขายสินค้าคุณภาพพรีเมียมในราคาที่จับต้องได้ ราคาที่จับต้องได้นั้นต่างกับราคาเปรียบเทียบ ราคาเปรียบเทียบคือราคาที่ต่ำกว่าราคาอื่นๆ Atomy ขายสินค้าในราคาที่ไม่มีใครเทียบได้นะครับ นี่ก็คือสิ่งที่เรียกว่า แมสทีจ นั่นเอง แมสทีจ คือการผสมคำระหว่างคำว่า mass ที่หมายถึงปริมาณมาก กับอีกคำคำว่า prestige คือสิ่งที่มีคุณค่า ด้วยเหตุนี้เองเราจึงเรียกว่าสินค้า แมสทีจ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ตอนนี้เรายังไม่มีคู่แข่ง แต่เมื่อไรที่เราทำสำเร็จก็จะมีบริษัทอื่นที่เดินตามเรามา และบริษัทเหล่านั้นจะไม่หยุดนิ่งแน่นอน แต่การจะมาแข่งขันกับธุรกิจเราพวกเขาต้องเตรียมอาวุธหนักมาสู้นะครับ เราจะทำให้คู่แข่งของเรา ไม่แม้แต่จะคิดเปรียบเทียบราคาสินค้ากับเรา เราไม่มีทางมอบโอกาสนี้ให้กับบริษัทใดเลย พวกเขาจะคิดว่าไม่มีทางที่เราจะขายเครื่องสำอางพรีเมียมเหล่านั้นในราคาเพียง 400-500 บาท ไม่มีทางเปิดช่องโหว่ทางธุรกิจให้กับบริษัทอื่นในอนาคตอย่างเด็ดขาด ผมเคยรับราชการเป็นทหารนะครับ สิ่งที่ทำตอนเป็นทหารคือติดตั้งสายโทรศัพท์ ในช่วงสงครามจะต้องทำอย่างรวดเร็วมาก พวกเราเลยแข่งกันปีนเสาโทรศัพท์ แข่งกันว่าใครจะปีนขึ้นเสาได้เร็วที่สุด ปกติแล้วการปีนขึ้นลงเสาใช้เวลาประมาณ 18 วินาที ตอนผมฝึกก็สงสัยว่าคนอื่นๆเขาใช้เวลาเท่าไหร่กัน จะต้องทำเวลาเท่าไหร่ถึงจะเร็วที่สุด ผมก็ตั้งเป้าแล้วลองทำดูครับ ผมลองดูเลยณตอนนั้น ผมวางเสาแนวราบแล้ววิ่งไปกลับหนึ่งรอบผมใช้เวลา 3.8 วินาที ผมก็คิดครับว่าจะมีใครสามารถปีนขึ้นลงเสาโทรศัพท์ได้ภายใน 3.8 วินาทีไหมครับไม่มีแน่นอนครับไม่มี แต่เป้าหมายผมคือ 3.8 วินาทีคือเป้าหมายสูงสุดเลย ถ้าผมทำตามเป้านี้ได้ ก็จะไม่มีใคร ที่จะปีนขึ้นลงเสาได้เร็วกว่า การวิ่งไปกลับตามความยาวของเสานี่คือเป้าหมายสูงสุดครับ มันคือเป้าหมายที่ใครๆก็สู้ไม่ได้ เมื่อเราตั้งเป้าหมายนั้นแล้วก็มาดูว่าจะทำให้สำเร็จได้ยังไง ผมเจอแปรงสีฟันนี้ขายอยู่ที่ร้านซื้อมาเป็นโหลๆแล้วลองเอามาแปรงดูแปรงด้ามนี้ผมคิดว่าจะใช้มันไปตลอดชีวิตเลยครับผมไปหลายที่แล้วก็กว้านซื้อทุกแบบมาเลยนะครับ จนได้รู้ว่าผมจะใช้แปรงอันนี้ตลอดชีวิตเพราะอันนี้มันดีที่สุด ลองมาเยอะจนเหงือกบวมอะครับแปรงวันละหลายครั้งเพื่อหาด้ามที่ดีที่สุด แล้วก็มาเจออันนี้ครับราคาเดิมอยู่ที่65 บาท บางครั้งก็มีโปรซื้อ2แถม1ใช่ไหมครับ ผมลองคำนวณดูตกด้ามละประมาณ45 บาทเท่านั้น แต่แปรงสีฟันอะโทมี่ขายด้ามละ35แล้วจะซื้อจากไหนล่ะครับ ก็ต้องซื้อจากอะโทมี่ จริงไหมครับถ้าคิดว่าแปรงทั้งถูกทั้งดีเราก็สามารถบอกกับทุกคนได้ว่า ลองแปรงนี้ดูสิทั้งถูกและดีลองใช้ดูพูดแค่นี้ก็พอแล้วครับผมลองแล้วมันดีลองดูสิราคาถูกด้วยนะ แล้วทุกคนก็ใช้มันสินค้าเหล่านี้ยังไงก็ขายได้ด้วย common sense ยังไงก็ขายได้ แม้แต่บริษัทที่จะแข่งกับเราในอนาคตก็ทำตามเราไม่ได้ นะนี่แหละครับคือกลยุทธ์ของอะโทมี่